ฝ่าบาททำไมถึงเป็นหม่อมฉันเจ้าคะ แม่นางที่คอยปรนนิบัติในวัง พวกนางชอบท่านก็ไม่น้อยกว่าหม่อมฉันเลยนะเจ้าคะ ทั้งหม่อมฉันไม่มีเชื้อพระวงศ์ ทั้งรูปลักษณ์หน้าตามิได้งดงาม พวกนางมีเจตนาแอบแฝง บางคนก็เพื่อชาติตระกูล บางคนก็เพื่อยศศักดิ์ พวกนางเกรงกลัวข้าก็เพียงเพราะจะเอาใจข้า แต่เจ้าที่รักของข้า เจ้าเป็นคนเดียวที่คิดจะปรนนิบัติรับใช้ข้าโดยไม่คำนึงถึงผลพลอยได้เพื่อชาติตระกูล ขอแค่เจตนาของเจ้าบริสุทธิ์เช่นเดิม ข้าจะดูแลเจ้าเป็นอย่างดี ยิ่งไปกว่านั้น เจ้าในสายตาของข้างดงามยิ่งนัก หม่อมฉันจะเป็นเช่นเดิมเสมอต้นเสมอปลาย ขอเพียงแค่หัวใจของท่านเป็นดั่งหัวใจของข้า คนในใต้หล้าต่างว่ากันว่านางเป็นคนโปรดในวัง เป็นยอดดวงใจของซีอูจี มีเพียงตัวนางเองที่รู้ถึงความเจ็บปวดมากมาย ทุกครั้งที่เกิดความหวังในหัวใจของนาง เมื่อนึกถึงซีอูจี หรือเวลาที่เขาปฏิบัติกับนางอย่างแตกต่าง มักจะอยู่ในการมองเห็นรอบข้างเสมอ สังเกตการแสดงออกที่สงบและไม่แยแสราวกับมันเป็นกิจวัตรของเขานั้น ราวกับนางจมปลักอยู่ที่อันแสนไกล นึกว่าเขาจะเป็นดั่งเช่นนาง แต่เขากลับอยู่ริมฝั่งอีกฝั่งที่คอยดูเปลวไฟ ตอนนั้นนางทั้งสิ้นหวัง แล้วตระหนักได้ว่าจะคาดหวังเกินไปไม่ได้เด็ดขาด ทำไมนางถึงคาดหวังว่าคนอย่างซีอูจีจะรักนางได้ หากเขาชอบนางทำไมถึงได้รู้สึกตัวเช่นนี้ ทำไมถึงได้ชื่นชอบที่นางรำไห้อยู่ทุกครั้งไป ทำไมถึงไม่คุ้นเคยกับเสี่ยวหยวนอันเลยสักนิด ถึงขั้นที่ว่าบางครั้งคิดว่าเขานั้นน่ารำคาญ นางไม่ได้อยู่ในหัวใจของเขา ยังคงตกอยู่ในอันตรายที่มีอยู่รอบทิศทาง เขาก็ยังคงเป็นคนที่อารมณ์เสียง่ายกว่าเดิม ง่ายเช่นเดิม นางจะต้องระวังความเย่อหยิ่ง และจะต้องไม่หลงระเริง นางจะต้องผ่านเวลาอันแสนยาวนานจนเขาต้องตายไป สุดท้ายแล้วนางก็ยังหวังที่จะเป็นเขา ในวันที่เริ่มมีใจ แต่น่าเสียดายจนเขาตายไปนางก็ยังไม่ได้เห็น ชอบหรือ ก็อาจจะ แต่แค่ในสถานการณ์เช่นนั้น ความชอบสำหรับข้าแล้วมันดูดาเกินไป เมื่อตอนที่ได้อยู่กับเขา ข้ามักจะคิดถึงภาพในอดีต จนทำให้ข้าเกิดภาพลวงตา ว่าเป็นเพราะเขามีหน้าตาคล้ายคลึงกับอดีตจักรพรรดิ หรือเพราะว่าอาจจะความบังเอิญที่คล้ายเกินไปหรือเคยพบกัน ทำให้ไม่สามารถทำตามที่เขาต้องการได้ ถ้าเป็นอย่างหลัง ใครเป็นคนรักษามหาเจียงไปเรียกตัวเขามา ข้ามีเรื่องจะปรึกษา ฮองเฮาของข้าปฏิเสธได้อย่างเด็ดขาดยิ่งนัก ตำหนักทรง ใครกัน ท่านมหาเสนา เวลานี้ช่างเป็นช่วงอันตรายยิ่งนัก วิกฤตอันตรายกำลังคืบคลานเข้ามาแล้ว ยังมีอารมณ์อันสุนทรีย์มาดื่มด่ำแสงจันทร์อยู่หรือ ข้าในฐานะมหาเสนาบดี ตำแหน่งมั่นคงดั่งเทือกเขาไถซาน จะมีอันตรายมาจากไหน ไทเฮาหลอกล่อท่านครั้งแล้วครั้งเล่า และทำผิดสัญญาท่านอยู่ร่ำไป ก็แค่เพราะต้องการหลอกลวงท่านและยึดอำนาจจากมือของท่าน เมื่อใดที่ท่านไร้ประโยชน์ก็จะผลักท่านลงจากตำแหน่งอันสูงศักดิ์ ปล่อยให้ท่านตกอยู่ในสถานะแห่งหายนะชั่วนิรันดร์ ข้าเกรงว่าเจ้าจะอิจฉาที่มีสาวงามมาเกลี้ยวพระราศีข้าจึงจงใจมาสร้างความบาดหมางเสียมากกว่า ท่านมหาเสนาบดีก็จะเป็นวีรบุรุษใต้หล้า เกิดจากชนชั้นธรรมดาแต่เพียงไม่กี่ปีก็เลื่อนตำแหน่งให้รับหน้าที่ทำงานสำคัญ กลายเป็นมหาเสนาที่ครอบครองอำนาจทางทหาร ท่านจะยอมอยู่ชั้นที่ต่ำกว่าคนทั่วไป แต่กลับไม่เลื่อนขั้นไปข้างหน้าหรือ ทำไมจะต้องอยู่ที่ชั้นที่ต่ำกว่าคนทั่วไปไม่ได้เล่า การตายของหญิงงามก็ถือเป็นเรื่องที่คุ้มค่าไม่ใช่หรือ แต่ท่านมหาเสนาบดีจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้เลยใช่ไหมหรือไม่ใช่หรือ ท่านหญิงเป็นคนที่ดีไม่โอ้อวด แม้มีอำนาจในมือห้อมล้อมไปด้วยหนุ่มรูปงามมากมาย แต่ก็ยังรักษาความบริสุทธิ์ให้กับอดีตจักรพรรดิถึงสามปี ถึงวันนี้แม้นางไม่ได้ปฏิบัติต่อข้าเสียทั้งหมด แต่ก็ต้องมีสักวัน ที่นางมีความรู้สึกลึกซึ้งกับข้าแค่นั้นก็พอ รักษาความบริสุทธิ์ถึงสามปี ท่านมหาเสนาทรงเป็นคนฉลาดเช่นนี้ยังเชื่อคำพูดลอยๆแบบนี้อีกหรือ ท่านมหาเสนาบดีจะรู้ได้อย่างไรว่าฮองเฮาจะรักษาพรหมจรรย์ไว้ให้ท่านเพียงผู้เดียว คนงานที่ทำให้คำนึงถึงเหมือนอยู่ไกลแต่กลับอยู่ไกลสุดลูกหูลูกตา แต่เมื่อมองไกลๆก็เอาไว้หยอกเย้าในมือเสียดีกว่า ท่านมหาเสนาบดีท่านว่าอย่างไร ข้าเป็นคนยุติธรรมซื่อตรง ตรงไปตรงมาแต่เจ้านั้นลับๆล่อๆปิดบังแม้กระทั่งใบหน้าที่แท้จริงก็ไม่กล้าเปิดเผยออกมา จะให้ข้าเชื่อคำพูดของเจ้าได้ยังไง การที่ไทเฮามีอำนาจจนถึงวันนี้ได้ ต้องขอบคุณนายทหารม้าเชียงที่ราชเลขาชิง ที่ไทเฮามีอำนาจจนถึงวันนี้ได้ ต้องขอบคุณนายทหารม้าเซียงกับราชเลขาฉิน อำนาจของราชเลขาฉินมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน เป็นพลังขัดขวางสำคัญของท่าน เจ้าต้องการบอกว่าข้าสามารถกำจัดผู้ดูแลฉินให้ราชเลขาชิงทำงานให้ข้าหรือ ในมือของราชเลขาชิงมีด้ามจับมากมายที่สามารถทำลายชื่อเสียงของข้าราชบริพารได้ เมื่อก่อนเพื่อวางรากฐานของแคว้น อดีตจักรพรรดิให้นำด้ามจับนั้นผนึกเอาไว้ แต่ข้าก็บังเอิญรู้มาว่าด้ามจับนั้นถูกเก็บไว้ที่ใด ข้าให้เวลาท่านมหาเสนาบดีคิดทบทวนเป็นเวลาหนึ่งเดือน ถ้าท่านมหาเสนาบดียินดีที่จะร่วมมือ หลังจากหนึ่งเดือนผ่านไปแคว้นจินมีโรงน้ำชาอยู่ ราชเลขาฉินเทียนหยาเป็นผู้มีอำนาจปกครอง แต่งกายชุดคลุมสีดำ ใบหน้าปกปิดด้วยหน้ากากไม่มีผู้ใดเห็นใบหน้าที่แท้จริงและไม่มีผู้ใดรู้ว่าอยู่ที่ไหน หลังจากที่ราชเลขาฉินมอบอำนาจให้ฝ่ายวังดูแลจัดการ เทียงหยาก็ลาออกและหายตัวไป หรือว่าเขาจะปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับอดีตจักรพรรดิ รักษาพรหมจรรย์ถึงสามปีหรือ ครอบครองเหล่าสนม ปล่อยกลอุบายเป็นชั้นเชิง รักษาพรหมจรรย์อย่างไรกัน เกรงว่าจะอับอายถึงใช้ความสงบมาบดบังความวุ่นวายมืดมนของสังคม ก็แค่ต้องการให้สงบ ตำหนักเฉยเย่เฮ้ยโถเอ่ออวิ๋นอยู่ นี่เจ้ากำลังทำอันใด เจ้านี่จริงๆเลยเชียว เวลาที่ควรทำตัวสูงส่งกลับโปรยเสน่ห์ไปทั่ว ทำเรื่องไม่เป็นเรื่อง เวลาที่ไม่ควรทำตัวสูงส่ง ทำตัวสูงส่งปลอมๆ เนียงเนียงไม่มาที่ตำหนักเฉยเย่ครึ่งเดือน เจ้าจะต้องทำเรื่องอะไรที่ทำให้เนียนเนียนโกรธเป็นแน่ ทำให้เนียนเนียนไม่ไปแม้ตำหนักซุนอี ในเมื่อเจ้าไม่ลงมือ กระนั้นข้าต้องแสดงความรู้สึกต่อหน้าเนียนเนียนแล้ว ความรู้สึกเจ้ามีด้วยหรือ ทั้งตำหนักยังจะมีผู้ใดที่มีความรู้สึกมากกว่าข้าอีกหรือ ไปดูว่าสถานการณ์ของเหนียงเหนียงเป็นเช่นไรบ้าง เพราะอันใด ก็เพราะว่าข้ารู้ว่าเจ้าโกหกไทเฮาแทนข้า ซื้อคนรอบตัวเหนียงเหนียงทำความเคลื่อนไหวของนาง เมื่อก้าวเท้าเข้าสู่รังหมาป่าก็ออกไม่ได้เสียแล้ว ตำหนักฉางซิน จากที่ท่านซุนดูแล้ว อาการป่วยนี้จะรักษาได้เช่นไร อาการจับไข้ของมหาเจียง เป็นเพราะลมเย็นเข้ากระดูกจริงๆ เพียงแต่ดูจากอาการแล้วไม่เหมือนกับการถูกลมเย็นทั่วไป ใจเย็น หามาหลายวันก็ยังหาวิธีจัดการความสงสัยของข้ามิได้ หรือว่าไม่ใช่ภาพหลอน แคว้นเจิ้นมีหญิงแต่งงานอีกครั้งออกมาเล่าว่าถูกสามีที่กลับมาจากต่างถิ่นข่มเหงที่เตียง สามีโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ผู้หญิงตอบว่า เพื่อนบ้านเหล่าหวังเซียวดูเหมือนกับสามีผู้ล่วงลับ สามีตายไปแล้วสองปีพอดี ท่าทางของเพื่อนบ้านเหล่าหวังดูผิดปกติ เหมือนกับถูกผีเข้าสิง น่าสงสัยว่าจะเป็นสามีผู้ล่วงลับที่กลับมา ด้วยความคิดถึงจนไม่รู้ว่าวันเวลา สองวันต่อมาภรรยาของเพื่อนบ้านเหล่าหวัง หาคนมาไล่วิญญาณ เพื่อนบ้านเหล่าหวังถึงได้กลับมาเป็นเหมือนเดิม ผู้หญิงเองก็ได้สติ เรื่องที่ผ่านไปแล้วไม่สามารถย้อนกลับมาได้ กลับมาคืนดีกับสามีดังเดิม ยากที่จะแยกว่าเป็นเรื่องจริงหรือปลอม แต่อาจจะมีเรื่องอื่นมาเกี่ยวข้องด้วย เนียงเหนียงมหาเนียงเหนียงมหาฝังแบกเถาวัลย์กองหนึ่งมา ที่เขามาตอนนี้เพราะว่าได้ข่าวจากเฉยยิงใช่หรือไม่ มิใช่ กระหม่อมแบกแส้มาเพื่อขอรับโทษ เจ้าทำสิ่งใดผิดจนถึงขั้นต้องทำเช่นนี้ กระหม่อมคิดว่าตนเองมีโทษที่ไม่มีรูปลักษณ์งามเหนือใครและมีรูปลักษณ์ที่ไม่ดี กระหม่อมไม่สามารถทำให้ท่านเข้าไปในตำหนักซุนอี้ได้ ไม่สามารถแบ่งเบาภาระ และไม่สามารถตอบแทนพระคุณของท่านได้ กระหม่อมรู้สึกผิดยิ่งนัก ขอให้เนียงเหนียงโปรดลงโทษ หากข้าตีเจ้าเจ็บจริงๆเล่า อี้เอ๋อเต็มใจ อี้เอ๋อผิวบอบบาง ข้าทำไม่ได้ กระนั้นเป็นรูปแบบการลงโทษอี้เอ๋อดีหรือไม่ ดีกระหม่อม เนียงเหนียงจะทำอะไรกับข้าน้อยก็ได้ทั้งนั้น เหตุใดจึงไม่เหมือนกับการลงโทษที่จินตนาการเอาไว้เล่า ความเป็นจริง เนียงเนียง หากอี้เอ๋อไม่ตั้งใจคัดลายมือ ข้าจะลงโทษเจ้า คัดลอกตามต้นฉบับมาให้ข้าแยกประเภทและจัดระเบียบออกมา หากวันนี้ลอกไม่เสร็จ วันพรุ่งนี้ก็มาอีก หากพรุ่งนี้ยังลอกไม่เสร็จ หากพรุ่งนี้ลอกไม่เสร็จ อี้เอ๋อสามารถมาอยู่ที่นี่ทุกวันได้หรือไม่ แน่นอนว่าได้ คนรอบตัวเนียงเนียงมีคนรู้จักหนังสือมากมาย แต่เนียงเนียงก็ยังให้ข้าช่วย แน่นอนเพราะอยากให้ข้าอยู่ข้างๆ ขอแค่ได้พบหน้าข้าก็มีโอกาส หลังจากนั้นสิบวัน ข้าบอกแล้วว่าต้องเป็นฝ่ายลงมือ แต่เจ้าก็ไม่ขยับเขยื้อน หลายวันมานี้เนียงเนียงแทบจะทำข้าผอมแห้งไปหมดแล้ว ไม่พูดละ วันนี้ข้าจะไปต้มซุปเพื่อบำรุงเหนียงเหนียงที่ห้องครัวเสียหน่อย วิธีโปรยเสน่ห์บานบานเช่นนั้น เจ้าคิดว่าเนียงเนียงจะสนใจจริงๆหรือ ใครบอกว่าเนียงเหนียงไม่สนใจ เนียงเหนียงชอบมากต่างหากเล่า นางอนุญาตให้ข้าอยู่ที่ศาลาว่าราชการ และอนุญาตให้ข้าเข้าใกล้เกี่ยวนิ้วนางด้วย แถมยังจับหน้าของข้า บอกว่าผิวของข้าบอบบาง พออยู่ใกล้ข้าก็ได้กลิ่นหอมจากร่างกายของนาง หน้าของข้า อย่าพูดจาเหลวไหล เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นและเรื่องที่ได้เห็นทั้งหมดมาให้ข้าฟังเดี๋ยวนี้ ในตำหนักเฉวยเย่ พวกเขาบอกว่าที่เนียงเหนียงผิดปกติก็เพราะครึ่งเดือนก่อนฝันถึงอดีตจักรพรรดิ เพราะความคิดถึงก็เลยทำให้นางอยากจะทำพิธีกรรมเพื่อส่งถึงอดีตจักรพรรดิที่อยู่บนสวรรค์ นางทำอะไรไม่ได้ นางไม่ได้ทำอะไรกับข้าจริงๆ แค่ให้ข้าคัดลอกหนังสือโบราณและปัจจุบันแปลกๆและจัดแยกประเภทของพวกมัน ข้าแอบเห็นว่าก่อนหน้านี้เนียงเหนียงวงกลมสีแดงไว้ที่คำว่าไล่วิญญาณ ไล่วิญญาณหรือ อยากไล่วิญญาณ ผีเร่ร่อนอย่างข้าหรือ บางทีเนียงเหนียงอาจจะเลียนแบบจักรพรรดิฮั่นอู่ก็ไม่แน่มั้ง เมื่อสมัยนั้นเนื่องจากจักรพรรดิฮั่นอู่คิดถึงฮูหยินลี ดังนั้นจึงเรียกนักบวชเรียกวิญญาณของฮูหยินลีกลับมา เนียงเหนียงอาจจะมีประสงค์เช่นนั้นก็เป็นได้ ไม่มีเขามาก่อน เพราะเหตุใดเนียงเหนียงต้องอ่านเอกสารเกี่ยวกับการไล่วิญญาณและการเรียกวิญญาณหรือว่า เพราะเจียงหลี่เจียง มหาเจียงในเมื่อก่อนเห็นได้ชัดๆว่าเป็นคนยอมรับถูกรังแกและไม่เคยขัดขืน บัดนี้ในที่สุดก็เผยนิสัยที่แท้จริงออกมาหรือว่าวิญญาณถูกเข้าสิงในร่างนี้หรือ หากวิญญาณของอดีตจักรพรรดิกลับมาจริง สิ่งในร่างเจียงซีเจี้ยนจะทำอย่างไรดี ถึงแม้ว่าเนียงเหนียงจะมีนางสนมมากมายแต่บัดนี้มีเพียงแค่เจียงซีเจี้ยนถูกรักใคร่เยอะสุด เป็นไปได้ไหมเนียงเหนียงสังเกตเห็นมานานจึงเอาแต่ทำอะไรเกินควรกับเขาคนเดียว ข้าถึงจะถูกเขาสั่งโดยไม่รู้ตัว อดีตจักรพรรดิมีนิสัยโหดเหี้ยม แถมยังห้ามใครคิดกล้าไล่กับไทเฮา เขาบงการราชสำนักมาสิบปีไม่มีผู้ใดกล้าล้ำเส้นเขาได้ ผู้ที่ล้ำเส้นเขาต่างก็ถูกประหารหัวทั้งนั้น หินประจาน สอนชิงลัก หักสวัสดดูแลผู้เจ้าเล่ห์ เยาเยา ไทเฮา นายสนมของไทเฮา สิ่งที่ข้าทำควรตายร้อยครั้งแล้วนะสิ นี่เจ้ากำลังคิดอะไรอยู่หึ คือจู่ๆข้าก็คิดตกแล้ว จู่ๆข้าก็สำนึกว่าผู้ที่สำคัญที่สุดในใจของเหนียงเหนียงคืออดีตจักรพรรดิท่านผู้เดียว เนื่องจากเจ้าหน้าตาดูเหมือนอดีตจักรพรรดิจึงได้รับความรักจากสวัสดิ์ของไทเฮามานานแสนนาน เทียบกับเจ้า เป็นแน่ว่าข้าจะประสบความสำเร็จได้ยาก ประทีปจะสว่างกว่าดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ได้เช่นไร เอาไข่ปลาหินจริงๆ ข้าตัดสินใจแล้วสิ่งที่เจ้าถามและสิ่งที่เจ้าให้ข้าทำข้าจะเก็บเป็นความลับ ดังนั้นเจ้าเกี่ยวนิ้วกับเนียงเนียงจริงหรือ อิงแอบในตัวเนียงเนียงจริงหรือ แค่แต่ต้องไปสักนิดเนียงเนียงไม่ได้สนข้าทั้งนั้น ข้าถอดเสื้อต่อหน้าเนียงเนียงหลายครั้งแต่เนียงเนียงปฏิเสธข้าอย่างหนักแน่นอน เจ้าว่าไกลนะ เมื่อครู่ข้าพูดอะไรไปหรือ วันนี้เจ้าบอกว่าเจ้าไป ว่าเจ้าป่วยแล้วต้มยาบำรุงนั้นให้เสร็จ ข้าแทนเจ้าส่งไปที่ตำหนักฉางซิว ท่านท่านท่านไปเถอะ จากนี้ไปท่านแทนข้าไปทุกครั้งก็ได้ ผีเข้าแน่ๆ ช่วงนี้ข้าต้องเคลิบเคลิ้มไปมาก ถึงจะคิดมูๆเช่นนี้ ข้าต้องไปนอนให้มาก นอนตื่นแล้วก็จะหายเป็นคนปกติ ตำหนักฉางซิน เนียงเหนียง มหาดฟางถูกใบไผ่ทำเจ็บหน้าในวันนี้ไม่กล้ามาพบท่าน เขาต้มยาบำรุงด้วยตนเอง ฝากกระหม่อมส่งมาให้ท่าน หายดีแล้วหรือ หมอหลวงเฉินมีฝีมือที่รำเลิศบัดนี้หายดีแล้ว เจ้าเข้ามา นี่คือรูปเขียนที่ข้าวาดด้วยตัวเอง หากเผาให้อดีตจักรพรรดิเขาจะโมโหจนคืนชีพหรือไม่